สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel อีกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้น้องฟิวเจ้าของช่องไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็พบกับโจนฟิว นี่เลยตอนนี้เรามีช่องของน้องฟิวเรียบร้อยแล้ว นี่เข้ามาในเกมนะคะ เราเห็นตัวเองอยู่ในเกมด้วยดูสิทรชนหน้าตาเหมือนเราเลย งั้นวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดฟรีสไตล์และการกลัวทำ rank น้องฟิวตกถ้าเล่นใน rank นะ เราเล่นโหมดนี้ละกัน โอเค กดเลยไม่รอช้า เดี๋ยวฟิวกลับมาซะก่อน อีเรียบร้อย มีอยู่แปดคนสังหารได้หนึ่งคนเนี่ย วันนี้โจนฟิวจะสังหารกี่คนดี นี่ไงปลาไหลบิน ลิงด้วย มาให้หมดเลย สามคนแหละงานนี้ ตอนนี้สามคน เออสังหารได้หนึ่งคนแล้วก็สลบไปอีกรอบหนึ่ง โอ้ยโกสามสิบนะ เราต้องระวังหน่อยแล้ว อี เฮ้ยพี่ชายเรียบร้อย บอกแล้วอย่ามา สู้กับโจรฟิว อ๋อตั้งนานสังหารได้หกคน เยอะจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นเราต้องไปก่อน ไปแล้วจ้า จ้า เอ๋ อุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะ อุ้ยไม่โดนเลยสักนัด อุ้ยฉิวเฉียด เจ็ดคนโอ้ยทำไมมัน รอบนี้คนเสียเยอะนะเนี่ย ใส่แว่นอยู่เลยนะ โอเคเฮดช็อต ไปฝั่งข้างบนหน่อยข้างบนจะมีตัวนะ <laughs> อีกแล้วอ่ะเจอแต่คนล้ออ่ะนี่ไงครับเก้าแปด นี่ใช่ไหมอ้าวผิดอันผิดอันเดินเลี้ยวหน่อยเดินเลี้ยว สโคปสี่ ไปใส่ไปหมด อะไรไม่รู้จะเราก็ใส่ใส่ไป อันนี้ต้องใช้ไหม โอเคก็น่าจะต้องใช้นะ ต่อไปซองควงใส่อีกสักรอบ โอเค ลืมกระทะ ไปกันเถอะตอนนี้เรามีสโคป โหแรงได้ใจ เอาไปประดับประดับตกแต่งก็พอ ผู้สังหารไปได้แปดคนเองอะ ลาสแล้ว โอเคเกือบไป เกือบไปแล้วโอ้ยมีโดนกระทะด้วยนะ อีกอะหายไปอีกอะหายไปทีละคนสองคน ตั้งนานเพิ่งสังหารได้สิบเองอะ เออคากับแปดคากับแปดดีอะไรขนาดนี้สังหารหลายคนจัง โอเคใช้สเต็ปการย่อ แล้วก็เจอคนตรงนี้อีกแล้ว ผู้ใช้อ้าวเจอคนลาส โอเคป้า เฮ้ย เฮ้เฮ้เรามาแอบลอยข้างบน อีหัวแตก หายไปไหนอีกหายไปไหนหมด โอ้ฮ่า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  สิบสี่คนเองตั้งนานสังหารไปสิบสี่คน เรียบร้อยสวัสดีแตกไม่แตกมาดูกัน เลือดเหลือเก้าจะมีคนรีเลือดให้เราไหม อ้าวมีคนล้านเรา โอเค อุ้ยเลือดเหลือหก เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคเราจะสังหารแต่ชายผู้นี้เออไม่ทัน ไอ้วอก็มีทำไมเราไม่ใช้เนี่ย เฮ้ยไม่โดน เรียบร้อย เราตรงนี้ก่อน เราจะตามเข้าไป อายาสูบอุ้ยคือที่จะแตกแล้วประเด็น ตั้งไอวออุ้ยไอวอสวยเหมือนกันนะเนี่ย สายเติมใช่ไหมเรา หัวแตกนะ หัวแตกไป ฮ่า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 ข้างหลังก็ใครเนี่ย เจ้าต้องตาย อย่างวันนี้ละเฮ้ยเลือดเหลือเก้าว้าวสุดยอดไปเลย โอ้โหเลือดเหลือสี่เกินเฮ้ยเลือดเหลือสี่ก็สังหารคนได้ เออเออติดเฮ้ยนี่ไงคนที่เราบอกว่าชื่อคุ้นๆ เฮ้ยเรารอดไปแบบฉิวเฉียดฟิลจะไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าเราจะเราต้องเพื่อนสักนิด คงไม่เป็น อะไร ยี่สิบแปดคนแล้ว นี่สายลัดที่แท้ถูก น้องใช้สเต็ป เฮ้ยเลือดเหลือยี่สิบสี่แน่ เยอะมากเลยเนี่ยเลือดเหลือตั้งยี่สิบสี่ไง เสียทางมาแล้ว อ้าว โอเค เรียบร้อย ไอ้สวองก็มี เฮ้ยทำไมอยู่ดีก็สลบล่ะ หัวแตกหรืออะไร โอเค โอเค อีกคนนึงไป โอ้โห สังหารไปด้วย แล้วก็สลบไปด้วย ได้นี่ เรียบร้อย สังหารไปสามสิบเจ็ดแล้ว อีกสามคน แล้วก็เจอคน ไม่ทัน โคนันคง โคนันโคนันโคนันคง ตรงนี้ใครอ่ะ โอเค ถือว่าได้อยู่ โอเค ที่เหลือคือจัดการชายที่อยู่ข้างบน บนนั้น เฮ้ยสามสิบเก้าแล้ว ไม่ต้องไปถึงข้างบนหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอเป้าหมายสุดท้ายแล้ว เย้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จอห์นฟิลขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย